สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมสุกรีปริญญาปริวัติผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอ เอส ซี ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบริษัท Join Coin Corporation จำกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความฉลาดของท่านดรสมชาย หัชรีระหาครับว่าเขานะครับได้วางระบบในการสร้างธุรกิจกับ Join Coin เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ มาชมกันเลยครับ ปัจจุบันนะครับร้าน เจ ซี Shop ทั่วประเทศของเรานะครับ มี เจ ซี Shop นะครับ ซึ่งบริษัทนะครับเป็นเจ้าของนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบ ร้านทั่วประเทศด้วยกันนะครับ แล้วก็ เจ ซี ไอ Mart นะครับ อันนี้ก็เป็นแฟรนไชส์นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ สาขานะครับ แล้วก็ เจ ซี Store นะครับ ซึ่งคนที่ขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับ ก็มาขยายแฟรนไชส์นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ Store นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีระบบ e-wallet เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ สาขานะครับ รวมกระทั่งผมที่กำลังบรรยายอยู่นี้ด้วยนะครับ ผมเป็นหนึ่งใน e-wallet กับ เจ ซี นะครับ แล้วก็ยังมี เจ ซี Super Store นะครับ อีก สาม สาขาด้วยกันนะครับกำลังจะสร้างเสร็จนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ที่ชลบุรีนะครับ ก็กำลังจะสร้างเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็ภายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เรายังมีร้าน เจ ซี Shop นะครับ อยู่อีกต่างประเทศอีกด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ เราก็มีร้าน เจ ซี Shop นะครับ สาขาน้องใหม่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดใช้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับชา ชาวเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ อ่าหลายๆท่านอาจจะถามผมมาว่า เอ้ย ร้าน เจ ซี Shop เนี่ย มีเพียงแค่ภายในประเทศไทยหรือ คำตอบคือไม่นะครับ ร้าน เจ ซี Shop นะครับ เรายังมีอยู่ต่างประเทศอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ร้าน เจ ซี Shop ของเรานะครับ มีอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย กัมพูชา นะครับ พม่า นะครับ และในอนาคตนะครับ เรากำลังจะมีร้าน เจ ซี Shop นะครับ ที่ประเทศลาว เวียดนามนะครับ แล้วก็ขยายไปอีกในทั่วประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ ก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ ว่าร้าน จี ซี Shop เนี่ยนะครับ จะขยายไปรวดเร็วขนาดไหนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เรายังไม่มีสาขาเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกทำธุรกิจ Join Coin นะครับ เพราะว่านะครับ ผมมองเห็นในอนาคตนะครับ ว่าดรสมชาย หัชรีนหานะครับ เขาวางแผนว่า จะขยายร้าน เจ ซี Shop นะครับไปเป็น หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้นะครับบริษัทของเรานะครับกำลัง กระโดดสู่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับจะมีการซื้อขายหุ้นกันนะครับเราก็จะมีกำไรหมุนเวียนเงินก้อนนี้ครับเพื่อที่จะเปิดร้าน เจ ซี Shop นะครับให้มาเป็น หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มองเห็นโอกาสนะครับก็อย่ารอช้าเลยนะครับจงจำไว้นะครับโอกาสก็เหมือนไอติมนะครับถ้าคุณไม่กินมันก็ละลายไป ก็เท่านั้นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้างขายตรง Modern Trade แห่งแรกของประเทศไทยนะครับอย่างที่ผมบอกก่อนไปเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เกินเดือนเมษายนนี้นะครับจังหวัดที่ขอนแก่นและที่หาดใหญ่นะครับก็จะมีห้างขายตรง Modern Trade แห่งแรกของประเทศไทยนะครับถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกภาพเหมือน Tesco Lotus กับ Big C นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมาเป็นหุ้นส่วนกับร้าน ห้างขายตรง Modern Trade นะครับเพื่อนๆจะมีกำไรนะครับจากการที่มีองค์กรซื้อกินซื้อใช้ภายใต้องค์กรของเพื่อนๆนั่นเองนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อสินค้าที่ Tesco Lotus นะครับเพื่อนๆจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยจริงไหมครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นอนาคต ที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวครับก็คือ เจ ซี เอ็ม Commerce นะครับ เจ ซี เอ็ม Commerce นี่นะครับเพื่อนๆสามารถที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น iPad นะครับเป็น Samsung นะครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้ครับเรียกว่า เจ ซี เอ็ม Commerce นั่นเองนะครับความเจ๋งของ เจ ซี เอ็ม Commerce นะครับก็คืออะไรนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อสินค้านะครับผ่านทางมือถือได้เลยนะครับส่วนด้านซ้ายมือตรงเอ้ยตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นสินค้านะครับที่ผมแคปหน้าจอมาให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆสามารถซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับ พอเพื่อนๆเลือก ซื้อสินค้าเรียบร้อยครับเพื่อนๆสามารถ ชำระเงินนะครับได้สามช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง credit card เจ ซี Wallet หรือไม่ก็ เอ็ม พี โอ เอส นะครับ ก็ ตอนนี้เพื่อนๆก็เห็นความเจ๋งแล้วใช่ไหมครับว่า บริษัทจอห์นคอยเนี่ยนะครับเราไม่พัฒนาไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถชำระ สินค้าผ่านทางมือถือได้ ด้วยเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกเพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มค่าไหมล่ะครับในการมาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin นะครับแล้วมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับของ Join Coin นะครับรถ J&C Shop นะครับแบบเคลื่อนที่ซึ่งจะเปิดตัวในงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีนะครับงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีของบริษัท Join Coin นะครับก็จะจัดอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นะครับก็ เชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็มาเข้างานนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเปิดตัว จะเป็นรถนะครับ เจ ซี Store นะครับ และเพื่อนๆนะครับสามารถซื้อสินค้านะครับได้ตรงรถนี้ได้เลยนะครับที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ สามารถสะสมคะแนนนะครับและก็ได้คะแนนนี้นะครับ กลับมากลายเป็นเงินปันผลให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ดร.สมชายหัชชิริลหานะครับได้คิดค้นขึ้นมาอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตา ยังไงนะครับ ในงานวันฉลองครบรอบ สิบสาม ปีนะครับ ส่วนบัตรเครดิตการ์ดนะครับเร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีการออกบัตรเครดิตการ์ดนะครับออกให้โดยธนาคารกรุงเทพนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตร debit card ของผมนะครับอันอันอันนี้เป็นบัตรเก่าของผมนะครับซึ่งผมทำมาสองปีที่แล้วนะครับแต่นะครับความเจ๋งของมันก็คือนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับ ไปทำบัตรสมาชิกนะครับกับแบงก์กรุงเทพนะครับเพื่อนๆก็จะได้มาเป็นบัตร credit card นะครับและก็อาจจะจำกัดวงเงินให้นะครับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าดร.สมชายจะ ได้มาติดต่อว่าเอ้ยจะออกวงเงินเนี่ยให้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเจ๋งอีก สิ่งหนึ่งนะครับในการสมัครสมาชิกร่วมทำธุรกิจกับบริษัทจอห์นคอยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับระบบร้านค้าเสมือนจริงนะครับต่อ ไปไม่ต้องมีสินค้าแค่มี คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับดร.สมชายนะครับได้ไปร่วมงานที่ประเทศเกาหลีนะครับเขาได้เห็น นวัตกรรมใหม่ๆนะครับของประเทศเกาหลีนะครับ นวัตกรรมนี้คืออะไรนะครับก็คือการที่นำสติกเกอร์นะครับซึ่งเป็นรูปสินค้านะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถ เอานำสติกเกอร์พวกนี้นะครับมาติด หน้าร้านของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆเอามาติดแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมี คิว อาร์ Code ถูกต้องใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับสามารถนำมือถือของเพื่อนๆนะครับซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ มามายิงนะครับเข้ากับ คิว อาร์ Code นะครับเพื่อนๆสามารถชำระเงินผ่านทางมือถือได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีระบบ เจ ซี เอ็ม เจ ซี เอ็ม Commerce นั่นเองนะครับซึ่งผมกล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับว่า เจ ซี เอ็ม Commerce เนี่ยนะครับสามารถนะครับชำระเงินผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปถึงสาขาเพื่อนๆคิดว่ามันเจ๋งไหมล่ะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการทำให้คนที่มีต้นทุนน้อยนะครับ ไม่ต้องการเอาสินค้านะครับ มาไว้อยู่หน้าหน้าร้านนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ เอานำสติกเกอร์เนี่ยนะครับ มาแปะไว้ตรงกำแพงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าระบบนี้นะครับจะได้มาใช้ช่วงไหนนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตู้เติมเงินออนไลน์นะครับ ที่จะไปตั้งหน้าสาขา เจ ซี Shop นะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นอีกอย่างนึงครับที่ผมชอบมากครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆไปเติมเงินนะครับ เพื่อนๆก็จะได้นะครับ เติมเงินกลับมาแต่ไม่ได้คะแนนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มาเติมเงินที่ร้าน เจ ซี Shop นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ มีคะแนนนะครับ พอสะสมคะแนนครบก็กลับมากลายเป็นเงินปันผลนะครับ และทั้งนี้นะครับ ในการเติมเงินมือถือนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมผ่านทางระบบ e-wallet ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หายห่วงได้เลยครับว่า เอ้ย กลัวที่ว่า เอ้ย ที่สาขาที่บ้านเราเนี่ยไม่มีนะครับ เราจะต้องซื้อสินค้ายังไงนะครับ ปัจจุบันนะครับ เราก็มี เจ ซี Delivery อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ ว่าในการจะไปรับสินค้ามันบ้านของเรามันอยู่ไกลนะครับ สินสินค้ามันมีน้อยนะครับ ไม่หายห่วงได้เลยครับ เรามีมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการนะครับอ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ เจ ซี Delivery นะครับ จะพัฒนาให้จัดส่งสินค้านะครับ ทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็สามารถจัดส่งสินค้าได้เรียบร้อยนะครับ ภายในประเทศไทยนะครับ และในอนาคตนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถนะครับ สั่งซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นยาล้างสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ ซื้อผ่านทางมือถือ ซื้อผ่านทางโน้ตบุ๊กนะครับ ระบบออนไลน์นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถนะครับ ขี่ยอดนะครับ แล้วก็ส่งสินค้าไปต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ติดตามกันนะครับ ว่ามันจะเสร็จมาช่วงไหนนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ มาถึงสไลด์สุดท้ายตรงนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะมองเห็นโอกาสนะครับ ว่าธุรกิจจอห์นคอยเนี่ยมันมันดียังไงนะครับ และอนาคตเนี่ยมันกำลังจะเติบโตขึ้นแบบไหนนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมและฟังผมจนจบนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับ มองเห็นโอกาสนะครับ แล้วก็ รีบคว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ ก่อนที่นะครับ ความสำเร็จนะครับ ก็จะมาหาเพื่อนๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ ก็จะไม่มีใครช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ